คลิปนี้นะครับเราจะมาทำ combo ลำ 5 ตัวครับของน้อง KW 5.90 นะครับฟอร์เรนหยานลอเลี้ยวฮายาชาลอตเป็นคณะหมอลำเลย ใครอยากเห็นดันดันและมีคนกดไลค์ถึง 191 คนครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าถ้าไปเล่นในเกมจริงจะเป็นยังไงครับลำ 5 ตัวจะ work หรือเปล่าไปดูกัน ผมขอแนะนำ Golden Termgame เติมเกม RoV ถูกๆ มากกว่า 50 แพ็คในเว็บ เติมได้ทั้งเว็บและไลน์แถมยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกมากมาย ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden Termgame เท่านั้น เอาละครับเราก็เข้าสู่ในเกมแล้วครับสำหรับรำ5ตัวนะครับที่เพื่อนๆขอเข้ามาครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ขอสารภาพตามตรงเลยว่าเป็น comp ที่ทำยากที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาคือมันเหมือนจะไม่ยากนะเว้ยแต่แบบตัวละครพอมันมารวมตัวแล้วน่ะมันไม่ค่อยเข้ากันครับคนดูยากมากแล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเดอะเป็ดครับสวัสดีครับ
เย้ เย้
คุณอุ้ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเกมแต่คุณอุ้ยพูดได้ช่วยบอกหน่อย
เอาให้
combo นี้เราทำมาเป็นไงบ้าง ไม่อยู่ เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะเฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอาดิ
เอาเลยเหรอ เฮ้ยจะตาย สุดยอดอีกทีนึง เอ้ย
เออ
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เล่นแล้วแบบได้เปรียบทุกทีเล่นแล้วเสียเปรียบตลอด
ไม่มันได้เปรียบยังไงก็ในเมื่อ
อุ้ย
โอ๊ย ไอ
ขอคืนคำได้ไหมเหลียง <laughs> เนี่ยแหละครับที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปว่ามันยากแบบนี้เนี่ยแหละครับเพราะว่าช่วงต้นเนี่ยเราจะแบบว่าไม่ค่อยมี item แล้วแต่ละตัวเนี่ยใช้ item เยอะมากเลยนะ
เอาดิเอาดิข้างบนน่ะเข้าบนน่ะเอาดิเอาดิมาอยู่มาอยู่ เอาเลยเข้าเลยเออน้องดีมากแบงค์รับหน่อยโเออ
มาแล้ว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 
เออเอาหน่อยเว้ย
เอาวะนัววะ
ไอ้ที่มันแบบเอาหน่อยเว้ย
นัววะ นัววะ
เอาหน่อยเว้ย
สุดยอด
เอาไหมอะ
เอาไหมไม่รู้
มาไม่เอา
กำลังไปกำลังไป
เอาไหมไม่รู้รอก่อนรอก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เยอะเกินเยอะเกิน
รับหมดแล้วเอาดิ
carry ลำเลยแล้วกัน ตัวอุ้ยตรงนี้เยอะ
ไม่ใช่ไม่ไหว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 ออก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 
ทิ้งระยะห่างหน่อย ครบอยู่พยายามอยู่ตี
เฮ้ย อุ้ยโค้ด
ตี ตีอุ้ยมันแรงจังวะ
อุ้ยอ้าว
อุ้ย มันในคิ้วเหรอ ตัวนี้ทิ้งระยะทิ้งระยะฟิกออกไอ้ยี่แม่งไล่กู
คิว
จิ๊ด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 ทำไมอะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเยอะจังวะ จิ๊ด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 
มันเป็นซอมบี้แล้วพี่ตัวแรกที่เราฆ่ามันอะมันก็เกิดมาเป็นตัวที่หกอีกรอบเพราะเราฆ่ามันนานเกิน
แทบ จะพิการอย่างเงี้ย
อ๋อไฟกันนานเกิน
เฮ้ย
มันจะเป็น
เฮ้ย
พอ
ซอมบี้
ตรงกลาง
เล่นทำไม
ยังไม่จบไม่สิ้น
มีเรื่องอีกแล้วผมกำลังไปแก๊งลำคุณอุ้ย
เหลียง เหลียงออกมา
ลำไว้โอ้โหผมไม่ไหววะผมไม่ไหวกับเทลวะ
เหลียงตัดให้เหลียงอะไรนะ
หมดแล้วดิ
เทลตายพยายามอยู่พยายามอยู่พยายาม พอได้นะพอได้นะ11-8แลกกันอย่างมันคือในไฟต้องมีคนตายโอ้โหแล้วมีคนมาอีกแล้วแล้วตัวนี้มันมาทำไมแล้วมันฆ่าเพื่อนเราผมพยายามอุ้ยต้องออกเอ้ย เกือบไป
เมื่อกี้
เยอะเยอะคุณ
พระเอกมาแล้ว
เหลียงมันเยอะ เฮ้ยเหลียงแย่งง่ายวะ
แล้วกลัวที่ไหนอะแล้วคำว่า กลัวที่ไหนอะมาเดมาเด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กลัวที่ไหนอะ
เอาว่ะ
กลัวที่ไหนอะมาเด
เฮ้ย เอา เรื่อง เริ่มมาว่ะเริ่มมีของแล้วเริ่มแผงฤทธิ์ว่ะนะมอทอสนายมาทำไมตรงนี้ นายมานายโดนเราต่อนะบอกเลย นี่โดนใส่กูดิ ลำเลยแล้วกันเรียบร้อย ตอนนี้ครับผมก็6 คิวแล้วนะครับ ร่ำรวยมาก เกมนี้นี่เหมือนจะทรงดีที่สุดเท่าที่เคยทำมา
ต้องออกตัดเลยปะ
ไม่ต้องแล้วเปล่า
เดี๋ยวให้นะ
พูดเองนะ
เออแต่ขอดาบใหม่ก่อน
ใครมีปัญหาใครมีปัญหาคนนั้นออกเออใครโดนตัวดูดเลือด
ใครคนที่5ออกเว้ยเอา
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวดิ
แครี่
อะไรมา
ใครคน5ออกเว้ย
อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยครับหัวใจไปแล้ว ขอลำหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้มันต้องทิ้งว่ะ
ตี
อีกทีนึง อีกทีนึงไอ้เหี้ยอีกทีนึง
รับให้อยู่พี่รับให้อยู่พี่ตีไปพี่ตีไป
อยากได้
มาหลังไอคิวมาไอคิวมาไอคิวมา
ทำต่อทีไอ้เหี้ยอุ้ยสับใส่หัวสับบลูทูธ ไอ้เหี้ยกูหลบแล้วมันสับบลูทูธ
ด่านยังไม่มาเลย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
กำลังไปกำลังไป
ไหนลองอหน่อยสิลำ5ตัวจะเป็นยังไงใครเปิดอ่ะ
ไอ้ดันเวฟเข้าไป
อุ้ยมีไงประธานโดนเปิดแล้วเนี่ย
ตันให้ตันให้ตันให้เร็วเร็ว
ลำ 5ตัวเอาไปโอ้ยเหี้ยโดนขัดโอ้ยไม่ดี
ล้ำล้ำล้ำต่อล้ำต่อ
ไม่ดี ไปไม่สวย ลำอยู่รอเลี้ยวลำอยู่แต่หลานละหยานลำต่อ
เฮ้ยไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ เออ จะมาไฟได้ไง
ไม่ไงโดนขัดติ
มันเหมือนแบบว่า มันเหมือนแบบทุกตัวมันมี skill play ของตัวเองใช่ป่ะ แล้วก็เข้าไปพร้อมๆกัน ลุ้นว่าใครจะได้เล่น
มีหนึ่งคนบูชายันอีกสี่คนได้ร
<laughs> มันต้องมีคนตายสมมติลอเลี้ยวโดนเอาหยานได้ลำสมมติหยานโดนลอเลี้ยวได้ลำอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยเอาดิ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 
เอาเหี้ย ความสนุกทั้งหมดของเราคือทุกคนต้องเอาเพย์ ห้ามตีมห้ามตีมทุกคนต้องเอาเพย์ เอาเพย์ห้ามตีมห้ามตีม เอ้ย ห้ามตีมครับห้ามตีมเอาเพย์ครับเอาเพย์
ไม่รู้อ่ะ
ตะเหลียงตะเหลียงเร็วตะเหลียงตันให้เร็วล้ำล้ำหน่อย เหลียงล้ำ
ลำอยู่น้องลำอยู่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 
ล้ำ
ใส่เลยใส่
เรามีหน่วยบูชา
เอาดิเอาดิเออ
เลยแล้วกันใส่เลย
ยันแล้ว
เออเอาอีก
เออ
ไม่หยุดเอาเพย์เอาเพย์โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่พอว่ะ
เอาอีก กูเปิดแต่กูรอดเนาะ ไอ้
นะ
เป็ดน้องมึงนี่น้องวิ่งทำตัวเหมือนไอ้แฟรงค์ไงนะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
หลอกกูไปหาว่าเอาบัฟฟ้าไหม
เอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเราส่งไปลำทีละคนไหมล่ะเฮีย
อ๋อโชว์เอาเพย์ทีละคน
เออ
เริ่มจากนี้เลย
เอาอย่างนี้ว่ะ
ฟอเรนติโนมาพี่เจ้าภาพอยู่
เออ
ตัวแอคเลยตัวแอคเลยไปเลย
ไปแอคเลย
ลองเอาดิเอาดิเอาดิ
โชว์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  ชงปงชงปงชงไปจึงปึกกึปึกจึง
เนี่ยพี่
ไปไปใครไปฉันจะรอดไป
เออชาลอตชาลอตต่อชงปงชงปงชงไปจึงกึปึกจึงจึงไปตึงโอ้ยยังไม่ได้ขยับ
skill หมดแล้ว skill หมดแล้ว
เอาไปยาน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 
ไป อยากไปครับ
อันตีมาแล้ว เออเพลงดาบพิฆาตอสูรขึ้นมา ปั๊บปึ๊บปั๊บเรา
ไปเราเลี้ยวต่อเราเลี้ยวต่อ
ตามมึงแล้วเราเรียว เฮ้ยเอามาเปิดวงว่ะเฮ้ยบัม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 
ไอ้เดอะเป็ด
มาดิกูต่อ มาเดมาเดกูว่ากูไหวกูว่ากูไหว
ยังไง
กูว่ากูไหวแต่มันต้องเล่นระยะนิดนึง
มันหมดแล้วพี่มันหมดแล้วมันจ่ายพวกผม4 คนหมดแล้ว
ยังไง
อุ้ยเหี้ยไม่มันแรงเกินใครจะเล่นตัวลำลำแอคแอคเท่ๆนะครับคือการที่คุณแอคเท่ได้อะมันไม่ใช่เพราะคุณเก่งเว้ยมันมีส่วนประกอบแบบมีเพื่อนคอยรับมีเพื่อนคอยชงมีมันใช้ skill ใส่คนอื่นไปแล้วบ้างใช่ไหมเห็นใจเพื่อนบ้างไอ้แฟง
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมเรียก
เอางี้เอางี้ใครคนห้าสั่งเวยเว้ย เอาดีก็เข้าดีรออะไรอ่ะ
เออเราจะไม่ทิ้งใครไว้อยู่ข้างหลังเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเราจะไม่ทิ้งใครอยู่ข้างหลัง
อะไรวะเฮ้ย
สวย อุ้ยตรงนี้เยอะมากแล้วกูลำเข้าไปอุ้ยไม่ทันได้ลำ
เหี้ยแล้วกูกลัวไม่ดีแล้วกลัวไม่ดี
เฮียละเฮียจริง เฮียจริง
ไม่ดีแล้วเป็ดอย่าเพิ่ง
นี่ไงกู slow
ปัญหาเราคือเทลตรงนี้
เล่น
กู slow กูตีอุ้ย อุ้ย
มึงไปละ
อุ้ยเฮียเทล แรงเกิน
เราดาร์กเกิดแล้วนะระวังด้วย
เออว่ะเฮ้ยเดี๋ยวชาร์ลอตออกมาก่อนว่าจังหวะ
เฮ้ยต่อได้ไหมเนี่ย
dark เนี่ยสำคัญ พวกเราเป็นแบบว่าเหมือน
มาดิ
striker ของบูล็อกเว้ยเราต้องแข่งกันทำสกอร์
เฮ้ยสามเฮ้ยเทลอยู่นี่เทลอยู่นี่เทลอยู่นี่เทลเท
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยเล็ง
เอาดิ
ลเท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 ล
เทลเล็ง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 เทล
เอาเทลดิเอาเทลดิ
เทลฟิกเทลฟิกเทลฟิก
โอเคโอเคโอเคดูตัวหลังก็ได้ดูตัว
ไปดูมา
ไอ้แฟงพี่ช่วยอยู่น้องน้องแฟงพี่ช่วยอยู่แฟง
หลังดูตัวหลังก่อนดูตัวหลังก่อน โอเคได้หนึ่ง
ได้เทลแล้ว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 
สวยมาก slow ให้
โอ้บัว
โอเคได้สอง
ไปพี่แทงแล้วแทงแล้วโซล่าโซล่าโซล่า
ลำต่อลำต่อเออ
เออจบเลยเฮีย
คอมโบเรา5 ตัว
ไอ้ฝั่งเรายอมแพ้เลย
แต่มันเท่นะพี่
กูนึกว่าอยู่ในบูล็อกตอนเนี้ย
ทำไมวะ
มันแบบ
แข่งกันทำเหรอ
แข่งกันทำไง
เออ
แข่งกันทำประตู
อ๋อพอมีของแล้วแอคเลยแข่งกันแอคเลย
แอคแข่งกันแอคนะครับและนี่คือ combo ลำ5ตัวครับคลิปหน้าอยากดู combo อะไรนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับผมบ๊ายบาย